สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาเล่นเกม Lucky Block กันนะครับ อ่ะ เกมนี้เล่นง่ายๆคือการสุ่มกล่อง สุ่มกล่องในกล่องมันจะมีอาวุธนะครับ ให้เรา สามารถเอาอาวุธเนี่ย ไปสู้กับเพื่อนๆที่อยู่ที่สนามได้นะ ก่อนอื่นก็ ฝากกดติดตามช่องด้วยนะ ช่อง Pissing Game Zone นะเพื่อนๆ มาเดี๋ยวเราไปสุ่มกล่องกันดีกว่า เดินไปสุ่มกล่องดีกว่า เห็นไหมกล่องสีเหลือง กล่องทุกกล่องจะมีเวลาบอกนะว่าเราสามารถสุ่มได้ตอนไหนนะ แต่กล่องแรกนะ่ะระยะเวลานับถอยหลังแค่1 นาที เราก็สุ่มได้เลยไปจัดไปสุ่มดีกว่า ได้อะไรนะ ได้อะไรนะ มาแล้ว ได้กล่องมาแล้วอ่ะสุ่มสุ่มสุ่มดูสิต้นแทน ได้ปืนเพนบอลนะสีเขียวเดี๋ยวเราไปยิงเพื่อนกันเลยดีกว่าไป เราได้ปืนมาแล้วเราก็ไปยิงเพื่อนที่สนามนะเพื่อนเพียบเลย เฮ้ยเจอนกอินทรีด้วยอ่ะ บินได้ไหมเนี่ยลองดูซิ เฮ้ย ขับได้ด้วย โอ้ยโอ้ยโอ้ยเอาไงเนี่ยเอาทำไมนกอินทรีบินแบบนี้ล่ะ อ๋อไม่ไหวลงละ นั่นไงยิงเพื่อน เพื่อนมาแล้ว ยิงเลยยิงเลย ยิงเลยยิงเลยเรา โอ้ยนกอินทรีบางยิงไม่ได้ ยิงไหมอ้าวเพื่อนบินหนีไปแล้ว โอ้โห นู่นเลยอยู่บนฟ้า ไปแล้วอะ ไหนลงมาก่อน เราไปหาเพื่อนคนอื่นกันดีกว่ามาอีกคนแล้วคนนี้ไม่ใส่เสื้อผ้าด้วยนะ ยิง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  ยิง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  เราไล่ยิงไปเลยเขาหลบเขาหลบเขาหลบโอ้ยโอ้ยเราโดนเราโดน เขาก็ยิงเรา เราโดนเราโดนโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย เขาจะฆ่าตัวตายแล้วโดดตุ้มเรียบร้อยบ๊ายบายนะเพื่อนนะ ไปเกิดมาใหม่ ไปเราไปหาคนอื่นกันต่อ ไปยิงใครดีนะ นั่นไงมาอีกตัวแล้วโอ้โหเจ้านี้เป็นหมัดไฟ ปืนไฟนะ เจอเรายิงเข้าไป เลือดเขาจะหมดแล้วเอายิง อ้าวเขาลอยไปบนฟ้าแล้วเอายิงยิงยิงเรียบร้อยไม่ตาย อู้ ดาบทองเรียบร้อยครับเขาถือดาบทองกระโดดลงบ่อน้ำไปแล้ว ตายไปอีกคน มาเดี๋ยวเราไปหาคนอื่นกันดีกว่า ตอนดึกเนี้ยคนเล่นน้อยมากเลยเพื่อนๆมีอยู่แค่ 2-3 คนมาละมาละอ้าวอ้าว ยิงยิงยิง ยิงยิง เขาโดดหลบเราอะดูสิ เรายืนอยู่บนแท่นหินเลยเตรียมยิง โอ๊ยโอ๊ยทางนู้นก็สู้กันละเอา เราเล่นทีเผลอ ยิงเอายิงเอา มามามาถอยถอยไปเลยไม่งั้นโดนเรายิงนะ นายหนีไปสิ นายหนีไปสิ โอ้โห เสร็จแน่เสร็จเราแน่โอ๊ยโอ๊ย โอ้ยเกือบตกเกือบตก ดีนะกลับมาทัน โอเคเขาสู้กันอีกแล้ว เราถือปืนไว้ไม่มีใครกล้าเข้ามาหรอกปืนเราแรงนะปืนสีเขียวปืนเพนบอล เราก็ยิงรัวๆไปโอ้โหหลบอยู่กลางก้อนหินโอ้โห โอ้ยอย่าฆ่าเราเลยอย่าฆ่าเราเลย ถอยไปอ้าว ตายคู่เลย โอเคมาเพื่อนมาอีกคนแล้วยิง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 ถือดาบมาด้วย เรียบร้อยเจอเรายิงเสร็จไปหนึ่งเป็นศพเลย ต่อไปต่อไป ต่อไป ไหนไหนโอ้ยมีมังกรด้วยอ่ะ มังกรมาแล้วโอ้ยยิงมังกรไม่ตายอ่ะ บินได้ไหมเนี่ย ไปเดี๋ยวเรากลับบ้านไปสุ่มกล่องกันดีกว่า ไปทางไหนนะบ้านเราอยู่ทางไหนนะ บ้านเราอยู่ทางไหนนะ หาไม่เจอเอ้า เพื่อนมาอีกแล้วเพื่อนมาอีกแล้ว แต่อาวุธเขาไม่มี เอาไงดีเรา โอ้กระโดดสูงมากเลยอ่ะ เขาใช้ไอเทมอะไรเนี่ย อ้าวโดนเรายิงตายไปอีกหนึ่ง โอ้โหเขาขี่ไม้กวาดอยู่ด้านบน เอายิงเอายิงเอาเลยเรายิงมั่ว ลองเล่นกันได้นะเกม Lucky Block สนุกดี สุ่มไอเทมนะแล้วก็มาสู้กับเพื่อนๆนะ ไอเทมอ้าวเราโดนยิงอ่ะเพื่อนๆโอ้โหอยู่บนฟ้าเลย เรียบร้อยเลยอ่ะ โอ้ตายแล้วอ่ะโอเคโอเค เดี๋ยวไว้เล่นใหม่ดีกว่าแค่นี้นะเพื่อนๆ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะกดติดตามให้หน่อยนะโอเคนะบ๊ายบายบ๊ายบาย